Doors will open on the right-hand side of the train.
งานน้องอู้ <laughs> สวัสดีน้องอู้วันนี้ย่ามาไกลใช่ไหม มาถึงสยามมาดูกันยามเช้า <laughs> มา มามามานี่ค่ะ สยาม อันนี้สยามอันนี้ห้างอะไรนะเขาเรียกอะไรนะย่าเรียกไม่ถูก ใช่พารากอนไหมอ่ะ <laughs> เรียกก็ไม่ถูกมาเรื่อยเลยเนี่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 ย วันนี้คือสยามแล้วนะจ๊ะสนิสถานี สถานีสยาม นี่ รถไฟฟ้ากำลังออกไป คูคตรถไฟฟ้าไปคูคต รถไฟฟ้าไปคูคตจ้า bye bye นี่ฝั่งนี้ก็เป็นสยาม สยามตอนกลับพาไทยไปสยามพารากอนไปอควาเรียมมาโอเค ก็ก็ยังมีไอ้นั่นอยู่นะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็น เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เนาะแล้วก็มีเอ่อการแสดงไหม มันมีมันมีมันมีเอ่อเหมือนกับ ที่เก็บปลาเนาะเลี้ยงปลาให้เราดูปลาสวยงามปลานู่นนี่นั่นเนาะ เอ่อรถไฟฟ้าฝั่งนี้ตอนนี้เก้าโมงนะน้องอู ฝั่งนู้นก็ไป สนามกีฬาแห่งชาติ ค่ะเราไปเดินตรงนี้กันนิดนึง สยามเซ็นเตอร์ สยามเซ็นเตอร์นี่ สยามเซ็นเตอร์อะ ให้ดูแบบนี้อ่ะ นี่ไม่ค่อยสวยนี่สยามพารากอน สยามพารากอน <laughs> เห็นไหมพารากอนพารากอนพารากอนจ้า วันนี้มาไกลวันนี้มาเที่ยวไกลเลย วันนี้มาเที่ยวไกลเพราะว่ามีภารกิจย่าจะไปภารกิจข้างล่าง เดี๋ยวไปต่อรถอีกปึ๊บโอเค โชคดีจังเลยเด็กๆได้เที่ยวเนาะ ขอบคุณนะคะ น้องอุ้ม น้องอุน้องอุน้องอุ นี่สยาม สยาม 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 ไปสนามกีฬา ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไปคูคต ไปคูคตไปทางดอนเมือง ดอนเมืองนะจ๊ะ นี่คือชั้นบนสุดเนาะ เดี๋ยวเราจะต่อไป วันนี้จะไปต่อรถไปสำโรง สำโรงก็ต้องไปต่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ตรงนี้ก็เดินบันไดได้ ไปบางหว่าไป ไปเคหะ อ่า ไปเคหะ นี่ ข้างล่างยังถ่ายได้ไหมเราไปดูกันนะจ๊ะ ลงบันไดอีกแล้ว <laughs> ลงบันไดกันอีกแล้ว เดินสักหน่อย เดินสักหน่อย กินกาแฟไปเยอะ <laughs> กินกาแฟไปเยอะ เอ้า Thank you Thank you Thank you ขอบคุณค่ะ ไปเดินต่อข้างล่างกัน มีสองชั้นนะที่เนี่ย โอ้ โอ้ ละแดงยังมีชั้นเดียวนะรางเขาเรียกว่าอะไรนะชานชาลาเออชานชาลา ชานชาลา หญิงชรามาเดินที่ชานชาลา <laughs> หญิงชรามาเดินที่ชานชาลา เพื่อจะไป เอ่อ จะไปปู่เจ้าวันนี้จะไปปู่เจ้า นั่งรถไปปู่เจ้านะ แต่แวะแวะแวะดูพารากอนกัน นี่ ฝั่งนี้ไป เอ่อ ไปเคหะอ้อเคหะวิ่งฝั่งนี้เหรอ อ้าวทำไมวิ่งฝั่งนี้วิ่งวน เคหะวิ่งวน เดี๋ยวเราไปดูแผนที่ อ้าววิ่งไปทางนู้นถูกละ เคหะต้องวิ่งไปทางนู้นถูกละอืม มาแต่เช้านี่ยังไม่ทำอะไรเลยดูดิ พารากอนพารากอน in the morning นะ เดี๋ยวยาจะ